เจ้าที่เจ้าทาง ปู่สังกะลาย่าสังกะลีเอ้ย วันนี้ผู้ข้าสิมาเสี่ยงทายโยนไข่ บ่แตกตัวนั้น
ผมขอโยนได้บ่ครับ
อ้าว แตกตัวนั้น อ้าว ได้หม่องเผาแล้วบัดนี้
นี่คือเสียงประกาศจากผู้ใหญ่บ้านเด้อนี่ นี่เป็นประกาศเคอร์ฟิวฉบับแรก ห้ามทุกคนออกจากบ้านเกิน 4 ทุ่ม แล้วก็ปิดประตูหน้าต่างให้มันดี ถือว่ากูประกาศแล้วเด้อ คันบอกบ่ฟังก็ซ่าง
ตัวเป็นน้องบักเหลี่ยมบ่ บักหมอแจ็คแหม
แม่นๆ ครับ เป็นพี่น้องกัน
อยากเป็นทนาย โอ้ย แม่นๆ ปะล่ะ ไปเป็นสัปเหร่อคือพ่อมึงซะเด้อ
เพราะว่ามรดกเดียวที่พ่อโตสิให้นี่ ก็คืออาชีพสัปเหร่อแล้ววะหำ
หน้าคือมันหน่อย มาซอยพ่อเฮ็ดศพ มันย้านผีคือสิตาย เมียพ่ออีใบเขาบ่
เป็นหยังอยู่ดีๆ คือว่าจั่งซี้ครับ
กูมีวิธีเฮ็ดให้มึงพ้อมันได้ แต่ว่ามึงน่ะต้องมาเป็นสัปเหร่อซอยบักเจิดมัน
ข้อเสนอนี้ก็น่าสนใจอยู่ครับ
กูบ่ไปบ่ได้บ่วะ
บ่ไปจั่งใด มึงตกลงกับพ่อกูไว้แล้วแหม
แม้ร่ำรวยเงินทองกองเทียมเมฆ มิอาจเสกไม่ให้ร่าง
ดีๆ เด้อ
ก็บ่ซอยกูแน่บ่เพื่อน
ดอกไม้เฮาดิ
ล้างแผลศพ
แม่มันนี่ ใหญ่กว่างานศพคนอีกว่ะ
มึงเป็นบ้าติเจิด
ครับ
แล้วแล้วติ
แล้วพ้องติแม่กูมีหำ
คนรอบคอบ กูบ่รู้กูสิตกใจที่มึงสับ หรือว่ามึงมีพลาสเตอร์
อันนี้ถามแบบโง่ๆ เลยเด้ เขาจัดงานศพเพื่อหยัง
ยามมีคนตาย ให้พากันมาลาคนตายเป็นเทื่อสุดท้ายนั่นล่ะ
เขาคือบ่บอกตอนเป็นๆ พ่อ
เงามึงฮู้ติว่าเขาสิตายยามใด
ความตายนี่ มันฆ่าเฮาได้แค่ครั้งเดียวเองเด้ แต่ความฮักนี่ มันฆ่าเฮาไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 จนกว่าเฮาสิตายพู้นเด้อ้าย
ใบเขา
อ้ายสนใจเป็นสัปเหร่อบ่ครับ กูบ่แม่นพุทธ เฮาคงสิเฮ็ดให้โตบ่ได้ดอก บ่แม่นพุทธก็เฮ็ดได้
Shut up!